ครับอรุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะมาดูบรรยากาศ การตั้งศาลพระพรหมที่บ้านที่สวนผมนะครับ ก็ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะ อันนี้คือ ให้ดูของก่อนของที่จะใช้ในงานนะครับ ก็จะมีพวกบายศรี แล้วก็ขนม มันจะมีอาหารคาว ซึ่งเอาไว้ไหว้พระภูมิและ ตายายนะครับ แล้วก็จะมีอาหารหวาน อันเนี้ยขนมนมเนยพวกเนี้ยจะเป็นของพระพรหมนะครับเดี๋ยวจะมีซินแสพี่น้องครับ คนที่ทำในคลิปที่นครศรีธรรมราชนะครับ อันนั้นเมื่อปี 2564 อันนี้ปี 2515 แล้วเป็นคิวของผมจองข้ามปี เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าเป็นไงพี่จุ๊บนี่ไง คนเก่า จากคลิปแรกนะครับคนนี้ เขามาช่วยงานด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับไป ครับอันนี้เดี๋ยวพามาดูศาลเก่า นะครับ อันนี้คือศาลเก่าคือตอนที่ซื้อสวนเนี่ยเขาทำเอาไว้แล้ว มีทำฐานเอาไว้นะครับแล้วเราก็คือเราไม่รู้ว่าทำไงเราก็ซื้อมาตั้งซื้อฐานมาตั้งเฉยๆไม่ได้มีวิธีอะไร แต่จริงๆอะมันไม่ดีตรงที่ว่าศาลพระภูมิมันไม่ควรมีอะไรมา บังอยู่ด้านบนแต่ตรงเนี้ยเห็นสังเกตว่ามันจะติด มีต้นไม้ต้นทุเรียนมันใหญ่ จะเริ่มบังนะครับศาลตรงนี้แล้วก็ ข้างล่างศาลเนี่ยไม่ได้มีการรองหรือไม่ได้มีการ ใส่วัตถุมงคลอะไรลงไปนะครับมันเอาซื้อมาตั้งไว้เฉยๆแล้ว โลเคชั่นมันไม่ดีอ่ะก็เลยเปลี่ยนนะครับซึ่ง ให้ทางซินแสเข้ามาดูนะครับอันนี้ก็ปรับทิศทางอะไรใหม่หมดนะ ก็ จะเป็น ที่ตั้งใหม่ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี3ศาล เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่พวกเราเคยเห็นศาลพระภูมินะที่นี่ก็จะมีช่องนะ เดี๋ยวผมอธิบายช่องเนี้ย มันจะเป็นท่อที่เชื่อมลงไปใต้ดิน ยาวลงไปที่ ถึงพื้นดินอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่พวกวัตถุมงคล พวก ของมงคลต่างๆนะครับ ที่เดี๋ยวทางซินแสเขาจะจัดมาผมจำไม่ได้มีอะไรบ้าง เป็นมวลสารอะไรพวกนี้ครับ ใส่ลงไป ในท่อเหล่านี้นะครับ แล้วก็เอาสารนะครอบข้างบน นะครับ แล้วก็ทำพิธีพอพวกมวลสารเหล่านี้มันย่อยสลายเนี่ย มันก็จะลงพื้นดินที่เป็นบ้านของเรา ที่เป็นที่อยู่อาศัยของเรานะครับ เพื่อเป็นเหมือนเป็นสิริมงคล อะไรประมาณเนี้ยให้มันซึมลงไปในพื้นดินที่เป็นของเรานะครับ เป็นบ้านเรา อ๋อแล้วก็ ถ้าสังเกตเนี่ย เราจะเห็นว่า ทำไม ศาลผมมันไม่ตรง ดูมันดูเอียง อันนี้คือทิศเหนือนะครับ อันนี้คือทิศเหนือแล้วก็มันเฉียงออกไปนิดนึง เพื่อ เหมือนเขาเอาตัวเลขของวันเดือนปีเกิดของคนในครอบครัวนะ เอามาคำนวณร่วมกันหาทิศที่ดีที่สุด แล้วเราก็ได้ออกมาเป็นทิศเนี่ย ซึ่งศาลมันก็จะไม่ตรง อันนี้ก็สงสัยก็ประมาณนี้อันนี้คือเหตุผล นะครับ เดี๋ยวก็จะ พิธีการมันจะ9 โมงไอ้นี่ผมตื่นมาก่อนมันจัดการดูของอะไรพวกนี้ครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูอีกครั้งหนึ่งโอเคอันนี้ดูแบบสดๆเปื่อยๆไปก่อน โอเคครับ
อมตรงช่วงผี อืมจบแล้ว
ครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศภายในสวน ทุเรียนผมเองนะครับ ก็หวังว่า ความหวังของผมนะ เวลาเราทำอะไรที่มันถูกต้องเนี่ยกับ พระภูมิเจ้าที่ไงหวังว่าปีนี้ผลผลิตทุเรียนจะ ได้สัก2 ล้านนะ สาธุ <laughs> ครับก็ประมาณนี้อันนี้ให้เก็บบรรยากาศนะครับพอดีว่า สาวๆเขากำลัง พวกจัดแจงอาบน้ำแต่งตัวกันอยู่ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มาเข้าสวนนะครับ อันนี้คือดอกทุเรียนที่หล่น ครับ เดี๋ยว เกร็ดความรู้นิดนึงเดี๋ยวทุเรียนปกติมันจะเป็นดอกนะแล้วพอเขาไปปัด ผสมเกสรมันเสร็จอะ ดอกมันก็จะร่วง หลอกมันร่วงแบบนี้เราก็ต้องมากวาดทิ้งนะครับ ใครที่จะทำสวนทุเรียนหรือมีต้องอย่าลืมนะต้องมากวาดนะไม่งั้นมันจะเป็นเชื้อราใต้โคนนะครับ เอาเกร็ดความรู้เรื่องอื่นไป โอเคเดี๋ยวตัดภาพนะไปละ ครับก็ตอนนี้ใกล้จะเริ่มพิธีการแล้วครับนี้เราก็เปลี่ยน ชุดสีขาวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้มองนะให้เห็นนะครับ ก็จะเป็นชุดเป็นพิธี ของเซ่นไหว้ก็ พร้อมแล้วนะครับ เหลือ เอาจริงๆมันมีอุปสรรคนิดหน่อยคือของบางอย่างมันขาดในวันนี้วันอาทิตย์ เช้าด้วยไม่มีที่ไหนเปิดก็แต่ก็โชคดีนะครับที่ ยังโชคดีมากที่หามาได้นะครับหามาได้แบบ ฉิวเฉียดมากๆเลยครับก็เป็นเรื่อง ท้าทายในยามเช้าก่อนวันงานนะครับก่อน กำหนดการจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างล่างกันนะตอนนี้ทุกคนกำลัง เตรียมตัวพร้อมและใกล้จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน ครับก็ อันนี้เป็น ส่วนโต๊ะของพระพรหมนะครับ โต๊ะพระพรหมเนี่ยก็จะมี อาหารที่เป็นอาหารหวานเป็นผลไม้นะครับจะไม่ได้มีเนื้อสัตว์ เพราะว่าทางถึงเทพฮินดูเนี่ยครับเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะครับ ส่วนผสมของอาหารเนี่ยก็จะไม่มีไข่ด้วยนะมีแค่ เป็นแป้งน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นผลไม้ล้วนๆนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะของ พระภูมินะครับนี่ก็จะมีของคาวของหวาน แบบที่พวกเราเคยรู้นะครับแล้วก็ตายายก็เช่นกันนะครับ ก็ มีบายศรีครับในนี้เดี๋ยว รอเลิกยามก็จะได้เริ่มพิธีกันนะครับ ก็ของก็ประมาณนี้ครับของค่อนข้างเยอะนะเวลาที่เราทำพิธีเนี่ยไหว้ครั้งนี้เนี่ยสามศาลของ เยอะมากเลยที่ผมไปซื้อของแค่ของคาวกับของ ครับผลไม้อย่างเงี้ย ก็เยอะครับหลายบาทอยู่ทีเดียวครับ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆเดี๋ยว ให้ชมกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปบ้าง บรรยากาศทำพิธีอาจจะไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะครับ แต่ก็จะเป็นเก็บบรรยากาศรูป ถ้าอยากดูพิธีเต็มๆทั้งหมดเนี่ยแนะนำให้ไปดูในคลิปแรกนะครับ คลิปที่ตั้งศาลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แต่อันนี้จะเป็นบรรยากาศรวมๆแล้วกันนะครับ ให้เห็นว่า วันนี้มาตั้งที่บ้านผมเนี่ยที่สวนผมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเชิญดูกันครับ
แกงปลาล้นปลาแบบว่า ข้นมาก
ไอ้ย่านี่ อันนี้เด็ด
เออ
ของกินเยอะครับ ขนมจีนเด็ด
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
องค์การพินทุนทาง
องค์การพินทุนทาง
อุปันนาง
อุปันนัง
พรหมาปฏิภาหายะ
พรหมาปฏิภาหายะ
ทุติยมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
เอ่ยชื่อนามสกุลตนเองนะว่าวันนี้เป็นข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรอธิษฐานจิตเลยนะ ว่าวันนี้เป็นวันดีที่มาร่วมการตั้งศาล ท่านพระพรหมขอให้ท่านพระพรหมช่วยประดิษฐานและขอให้ข้าพเจ้าประสิทธิ์ประสาทพรให้ข้าพเจ้าประกอบอาชีพหน้าที่การงานไม่ว่าจะทำการสิ่งใดค้าขายสิ่งใดขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดแก่ชีวิตของข้าพเจ้าในจุดที่สูงที่สุดที่ลูกไม่เคยพบพาน ขอให้พบพานเจอแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ในจุดที่สูงที่สุดของชีวิตที่ลูกไม่เคยพบพานขอให้เม็ดเงินเม็ดทองหลั่งไหลเข้ามาท่วมท้นทุกๆวินาทีต่อนาที ทุกหยดเหงื่อแรงกายทุกน้ำลายที่ได้พูดออกไปเป็นเม็ดเงินเม็ดทองท่วมท้นมหาศาลขอให้สุขภาพพลานามัยของข้าพเจ้ามีแต่ความแข็งแรง สมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ ไม่ว่าลูกจะทำการสิ่งใดประกอบอาชีพสิ่งใดค้าขายสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรืองในจุดที่สูงที่สุดของชีวิตที่ลูกไม่เคยพบพลานนะ อ่ะเสร็จแล้วบอกฉันด้วย เสร็จแล้วท่องคำว่าโสถีพระวันตุเม
โสถีพระวันตุเม
ตั้งนะโมสามจบอีกรอบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตายายยัสมิอ่ะโทษทีพ่อปู่พระสยามเทวาธิราชยัสมิง
พ่อปู่พระสยามเทวาธิราชยัสมิง
นิสาภาเค
นิสาภาเค
สันติพ่อปู่พระสยามเทวาธิราชมิ
สันติพ่อปู่พระสยามเทวาธิราชมิ
มหิธิกา
มหิธิกา
เตติตุมเห
เตติตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโลคเยยะ
อาโรคเยยะ
สุเขนัจจะ
สุเขนัจจะ
เอ่ยชื่อนามสกุลตนเองว่าวัดข้าพเจ้าชื่อวันนี้เป็นวันดีที่ข้าพเจ้าได้มาตั้งศาลอัญเชิญพ่อปู่พระสยามเทวาธิราชขอให้พ่อปู่พระสยามเทวาธิราชช่วยปกปักรักษาข้าพเจ้าและบุคคลที่อยู่ในบ้านของข้าพเจ้าไม่ว่าข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดค้าขายสิ่งใดประกอบอาชีพสิ่งใดขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในจุดที่สูงที่สุดของชีวิตที่ลุงไม่เคยพบพานขอให้การเงินการทองหลั่งไหลเข้ามาท่วมท้นดั่งกับเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ทุกหยดเหงื่อแรงกายทุกน้ำลายที่ได้พูดออกไปเป็นเม็ดเงินเม็ดทองมหาศาลให้ลูกเก็บทุกๆวินาที ขอให้สุขภาพพาลานามัยของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่ความแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการขอให้ของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขทั้งกายใจและความคิดไม่ว่าจะทำการสิ่งใดเดินทางไปไหนมาไหนปราศจากอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บนานาประการอะไรยังไงก็ว่าไปนะ เสร็จแล้วท่องคำว่าสด พระวันตุเม
โสถีภวันตุเม
ตั้งนะโมสามจบอีกรอบหนึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตายายยัสเมง
ตายายสมิง
นิสาภาเค
นิสาภาเค
สันติตายายเทวาธิราชมิ
สันติตายายเทวาธิราชมิ
มหิธิกา
มหิธิกา
เตติตุมเห
เตติตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโลคเยยะ
อโรคเยยะ
สุเขนัจจะ
สุเขนัจจะ
เอ่ยชื่อนามสกุลตนเองว่าวันข้าพเจ้าชื่อและนามสกุลวันนี้เป็นวันดีที่ข้าพเจ้าได้มาตั้งศาลอัญเชิญตายายเทวาขอให้ท่านตายายเทวาช่วยขจัดปัดเป่าขอให้ข้าพเจ้าจงพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัมมโรคสัมมภัยสัมมเคราะห์เสนียดจันไรอันตรายทั้งหลายอุบัติเหตุทั้งหลายเคราะห์กรรมทั้งหลายไสยศาสตร์มนต์ดำทั้งหลายออกไปสิ้นไปสูญไปจากตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าไม่ว่าลูกจะทำการสิ่งใดประกอบอาชีพสิ่งใดเลอคิดทำการสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จราบรื่นทุกๆประการขอให้ความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดแก่ชีวิตของข้าพเจ้าในจุดที่สูงที่สุดของชีวิตที่ลุงไม่เคยพบผ่าน
นี่เรามาปัก พระพรหมนะครับ พระพรหมเราจะปัก16ดอกนะครับ ซึ่งเราจะปักอย่างเงี้ย3 ครั้งแต่ตอนนี้พระพรหมน่าจะ เต็มโควต้าแล้วนะครับ เดี๋ยวปักที่พื้นแทนนะไม่ไหวแล้ว พอผมแน่นละ เฮ้ยตาจะบอดแล้ว
ดูเนี่ย ดินแข็งมาก ไม่ต้องใช้เสียงประกอบ
ปักถูกอันเลยใช่ไหมที่พื้น
ปักทุกอันเลยค่ะแต่แบงค์เหมือนเดิม แบงค์เป็น7กับ 16 5 7จ้ะ
ครับ ตัด ก็ครับตอนนี้บรรยากาศก็คือเห็นข้างหลังนะ ควันจะฟุ้งไปหมดเลยนะครับ เห็นไหม ตาผมแดงเลย เดี๋ยวเราลองดูนะว่ารอบที่แล้วเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกลดวันนี้จะเป็นยังไง
ฉันก็แก่แล้วนะ เดี๋ยวฉันสมองเป็นอัลไซเมอร์ขึ้นมาไม่มีใครมาช่วยพวกเธอแล้วนะลูก
เฮ้ย ผมถ่ายรูปไว้อะ ดวงอาทิตย์ตอนที่เราทำไอ้นี่เสร็จ ดูนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวอินเสิร์ตเข้าไปให้ดู ที่ดวงอาทิตย์ จริง มันเป็นเหมือนดวงไฟอ่ะ เป็นเหมือนดวงไฟสีแดงๆลองถ่าย ก็วันนี้ไม่มีพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับแต่ก็จะเป็นดวงไฟสีแดงๆเหมือนอย่างที่ผม ให้ดูไปนะครับอันนี้ก็ ไม่เคยเจอเหมือนกันนะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาให้พี่น้องมาตั้งศาล เราก็มักจะเจออะไรแบบนี้หลังจากที่เราทำพิธีเสร็จนะครับเหมือนกับว่า พระพรหมหรือเทพนะครับเขาประทับลงมาแล้วที่ศาลที่เราตั้งไปนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ เจอ2 ครั้งแล้วที่นครศรีธรรมราชครั้งหนึ่งที่นี่ก็อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวดูบรรยากาศรวมๆนะครับอันนี้พิธีน่าจะเสร็จแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้นะ ระหว่างที่ศาลใหม่กับศาลเก่าอยู่ตรงนู้นนะครับศาลเก่า คือตรงเนี้ยมันสว่างแสงมันลงมาพอดีเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูว่า ลองสังเกตดูนะครับว่าฐานอาจจะไม่มืดมนนะไม่มืดเลยมีแสงลงมาพอดี อยู่ในจุดที่สง่างามมากเลยนะครับ ถ้ามองจากมุมกล้องเนี่ยดูจากกล้องไปที่ตัวบ้านก็ได้ จะรู้สึกได้ว่ามันสง่างามมันมีออร่านะเดี๋ยวผมพาไปดูศาลเก่าผมนะ เดี๋ยว ตาจะบอดแล้วครับ ดูศาลเก่านะครับ นี่ คือศาลเก่าเนี่ยจะอยู่ใต้ต้นทุเรียนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับและมีสีเขียวแก่ด้วย มันจะดูมืดมนไปหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเรากำลังจะทำพิธีถอนศาลเก่านะครับเอาไป ไว้ที่อื่นนะครับ ก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงตรงนั้นสว่างจ้า ตรงนี้มืดหมองเลยนะครับดูก็รู้เลยดูตาไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับดูให้ดูอีกรอบ นะครับ ก็นี่แหละ คือ อีกหนึ่งสิ่งที่ รู้สึกว่าเวลาทำหรือว่ามันไปงานที่พี่น้องทำเนี่ยมันก็จะมักจะมีอะไรแบบเนี้ยให้เราเห็นได้ชัดๆนะครับเปรียบเทียบกันได้ชัดๆเลยจากตาเห็นแล้วก็มีสิ่งที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มีอัศจรรย์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกครั้งกับงานของพี่เขา
อ่ะพี่ขออนุญาตเข้าไปนะ
ครับ ประตูนี้มันเปิดไม่ได้
อาจจะ ตกเป็นทิศวอกคู่นะเมื่อกี้นี้อันนี้จะตกเป็นทิศเถาะ กับวอก อันนี้จะตกเป็นทิศของมะแม่ ทิศมะโรง ทิศเถาะ ทิศเถาะ นี่ห้องนอนใคร
ห้องนอนไว้สำหรับแขกที่มาค่ะ
อ๋อ ห้องน้องๆเขามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าพี่แนะนะเธอทาประตูให้เป็นสีเขียวไว้จะดีกว่าเนาะ
ที่ตรงนู้นนะครับ ก็คือเป็นพอจะดูบอกได้ไหมครับว่าเหมือนกับมีพ่อแม่ครับเอาทุเรียนไปปลูกอย่างเงี้ยครับมันจะได้ผลไหมครับที่ตรงนี้
จริงๆ จริงๆฉันมองว่าได้ผลนะแต่มันไม่ค่อยดีเท่ากับตรงบริเวณด้านนอกด้านในนะ
อืมครับ
แล้วพี่มองว่าที่ด้านนอกเนี่ยเจ้าที่ต่างกันเป็นเจ้าที่ถ้าฉันพูดตรงๆตรงนั้นเป็นเจ้าที่พ่อปู่ชัยมงคลกับตายายเทวา
อ๋อ
อ๋อสองศาล
ใช่ถ้าเธอตั้งนะวันนี้จริงๆตั้งทีเดียวจะดีมากๆแต่เสียดายมันช้าละเธอ
ถ้าสมมติตั้งตรงนู้นนะครับก็คือตั้งตรงหัวตรงนู้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สิเธอต้องตั้งทางนี้เลยแล้วหันหน้าเข้าบ้านเลย
อืม
นะจะดีกว่านะ
คือเดิมทีตรงเนี้ยคือมีการแพลนว่าทำเป็นคาเฟ่อะไรแบบเนี้ยครับแต่ตอนนี้แม่เอาผ้าอะไรไปผูก
จริงๆได้แต่ถ้าคาเฟ่เธอจะทำเป็นร้านกาแฟทำตรงนั้นตรงนี้คือตำแหน่งเจ้าที่อยู่แล้ว
ครับ โอเค
อ๋อก็คือทำริมนู้น
ใช่
ก็ทำได้
หรือเธอจะตั้งศาลที่เดียวกับบ้านน้องเอกวันที่17ก็ยังได้นะ
อืม
ไม่ต้องแยกไงก็มาตั้งตรงนู้นเสร็จก็มาตรงนี้ต่อ
เออ
จะแยกทำไมตรงนู้นเสร็จปุ๊บเราก็มานี่ต่อไงเรา
นี่เลย
ถ้าแต่เราเตรียมของก่อนดีว่าจะตั้งให้เรียบร้อยที่นู่นเลยที่นี่
ใช่แล้วเธอก็กางเต็นท์เหมือนเดิม
อืม
เอาตรงนู้นก่อนอืม
เอาบ้านพี่เอกก่อน ค่ะ
อืม
เอาบ้านพี่
เอา
เอ๊ะ
เอกก่อน
ตรงนี้สองสามนะ
เดี๋ยวฉันเอานี้เก็บไว้
ต้องสร้างได้
สองเอง
โอเค ได้อยู่
เพราะว่าเราทำธุรกิจค้าขายใช่ไหมได้อยู่ตรงนี้ต้องสร้าง
โอเค
ทุเรียนตรงนี้ก็
จริงๆตรงนี้โอเคกว่านะ
เจริญ แต่ว่าฝั่งนี้สวยว่าพี่น้องวะ
ไม่น่ากังวล
ครับก็ เมื่อกี้นะครับซินแสพี่น้องได้พาขึ้นไปดูฮวงจุ้ยของที่บ้านให้นะครับจริงๆที่บ้านหลังเนี้ยไม่ได้เป็นบ้านหลักนะเป็นบ้านที่เอาไว้เหมือนบ้านพักตากอากาศที่อยู่ในสวนนะครับบ้านหลักจะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีพูดคุยกันว่าผมมีที่ดินอยู่สองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราว่าเราจะทำมันคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยครับดูว่าจะดีไม่ดีแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่คนละที่กันอยู่แล้วเพราะว่ามันเพิ่งสร้างสะพานเชื่อมกันในตรงนั้นเพิ่งซื้อใหม่ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เสร็จสับแล้วเนี่ยจะยังไงสามารถ ถ้าทำได้เนี่ยอาจจะตั้งตรงนู้น อีกสักสองศาล ครับผมก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับหมดแล้วแหละเรื่องของ บรรยากาศนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากที่จะปรึกษา ซินแสพี่น้องคือไม่ได้มี contact แกไม่ได้เปิด contact คนให้ ต้องไปคุยทางผ่านพี่หรือว่าใครอยากถามหาอะไรเนี่ยก็ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับผมช่วยได้ผมก็จะบอกให้นะครับ อันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเสร็จแล้วบรรยากาศนี้เดี๋ยวให้เอาของที่ไหว้ไปแจกนะครับทุกคนก็เริ่มกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวด้วย นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมบ๊ายบายทุกคน ไปแล้วครับ